สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาชิมเชอรี่ดอยนะครับ ผมถามว่าเชอรี่ดอยคืออะไร มันเป็น ลูกผสมของลูกพลัมกับลูกพีชนะครับ อันนี้กินสดๆเลยนะครับ มาเพิ่งมาจากบนดอยนะครับ ที่บ้านปลูกไว้นะครับ มาชิมกับน้ำจิ้ม ปลาร้ากับพริกป่นนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ น้ำจิ้มง่ายๆ ดูนี่นะครับ ว้าวหยดเลย รสชาติไม่ถึงกับเปรี้ยวมากนะครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับ อีกลูกหนึ่ง ความกรอบนะครับ หยุดไม่อยู่จริงๆ ลูกที่สาม รสชาติ เยี่ยมครับ กินต้องกินนิ้วตัวเองเลยนะครับเนี่ย เยี่ยมจริง